สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ วันนี้เข้าประจำฐานแล้วครับ เป็นงานลอยกระทงครับลอยกระทง หมู่บ้านจัดกันเองครับ ไม่ใช่หน่วยงานราชการจัด ก็สถานที่วันนี้อยู่ในวัดครับ น่าจะได้ลงจอเล็กครับ เพราะแต่ว่า ฝั่งนี้ก็มีการตากข้าว นะครับ ช่วงนี้ฤดูเก็บเกี่ยว ก็มีตากข้าว ฝั่งนี้ติดเต็นท์ครับ แต่ทางกรรมการวัดบอกว่าจะเอาเต็นท์ออกให้ แต่ยังไม่เห็นเลยครับบ่ายโมงกว่าแล้ว ก็เลยต้องลงอย่างนี้ไปก่อนครับ เพราะว่าถ้าเรา ลงช้าก็เดี๋ยวทำไม่ทันครับ มันจะมืดก่อน ก็เลยต้องรีบลงก่อนให้ คณะกรรมการเขารู้ว่าเราจะลงถึงขอบเขตไหน ครับ น่าจะได้ลงจอ 8 เมตรครับ เหมือนมีฝนนะครับวันนี้ เมื่อกี้ก็ หล่นลงมาป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้ว นะครับ มาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงครับคืนนี้ รอติดตามชม ตั้งโครงแล้วครับ ตามสถานที่ครับ ตามสถานที่ลงโครง
เย่ โอเค โอเค โย่อะไรไม่ได้เป็นกัน จะบอกเคยอยากไร
8 เมตรครับ ต้องหาที่ยึดดีๆครับลานปูนครับวันนี้ ลานปูนต้องหาที่ยึดดีๆ
ผมตัวนี้ผมบักขาม สบายสบาย เฮ้ยเราทั้งพูดขึ้นลงมาทีละ มันบุกเกี่ยวอยู่มันก็ได้มีดีมีหลายมัน
8 เมตรครับ
เดี๋ยว เคลียร์พื้นที่ให้อยู่ เล่นเย็นเลย
สถานที่ลอยกระทงอยู่ตรงนู้นนะครับ ลอยกระทงตรงนู้นแล้วก็ อันนี้ชาวบ้านมาตากข้าวด้วยนะครับ ที่ก็เลยต้องลงแบบนี้ นะครับ ก็เลยต้องลงตามพื้นที่ครับ ไม่อยากเบียดเบียน ซึ่งกันและกัน อาศัยซึ่งกันและกันครับ ไม่ต้องเบียดเบียนกัน ลงตรงไหนได้ก็ลงตรงนั้นไป นะครับ
กลับเข้ามาขอพระนางมัทรีด้วยเมตตา
อนาวัจานิกัมมานิเอตัมมังคลัมมุตตมัง วิรติปาปาอาสปังนาคสัญญโมอาปมาโตสธัมเมสุเอตัมมังคลัมมุตตมังคารโวสนิวาโต โสติจัสสังยตากาลยนะธรรมาสวรรณังเอตัมมังคลัมมุตตมังขันติตโสวสันตตา นานันจะตัสนังกาลยนะธรรมาสากัสสะเอตัมมังคลัมมุตตมังสัจจะพมจริยังอริยสัจจานะทัสสนังปริปันนะเยสุเป็นสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาภายนะส วิสาสิ ตังอิตังเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัต
จุดธูปเทียนไปเด้อ ขอกลับบ้านน่ะนั่งพับเพียบเลย
มารับเอา
ข้าละว่ากับตั้งหากของลูก
มาของลูก
ของหลาน
ของหลาน
ลูกหลานทั้งหลาย
ลูกหลานทั้งหลาย
ได้ดอกไม้
ได้ดอกไม้
และธูปเทียน
และธูปเทียน
และกระทง
และกระทง
จงใจมา
จงใจมา
กราบ ถวาย ให้แก่พระ ผู้มีฤทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อยู่ในพารา
อยู่ในพารา
ผีพายน้ำ
ผีพายน้ำ
อย่าได้โกรธโกรธ เคราะห์อย่าให้ซ้ำ กรรมอย่าให้มี
กรรมอย่าให้มี
โรคภัยไข้เจ็บอย่าให้มี
โรคภัยไข้เจ็บ
กูพุทธจะบอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้าน คอยจับจ้องพวกเราอยู่
พี่ยักษ์สัญญากับพี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา อย่าไปสนใจมัน
เห็นรถมาคือบ่หลบ
เอาสรุปผมผิดบ่
ก็แม่นตัวเสียซ่อนกันบอก
ก็คนขับเร็วขนาดนี้ไผสิหลบทัน เบิ่งกล้องบ่ สรุปผมผิดบ่
เออ ผิดอะล่ะ